สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการทำปุ่ม ใน Flash นะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็เข้าไปที่โปรแกรม Flash ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาสร้างปุ่มกันนะคะ โดยไปที่ Insert ค่ะ แล้วก็มาที่ New Symbol นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะขึ้น Movie Clip Button นะคะ เราก็เลือกไปที่ Button ค่ะ แล้วเราจะตั้งชื่อปุ่มนะคะ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่โอเคนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้าปุ่มนี้นะคะ ก็จะมี up over down hit การทำปุ่มนะคะ เราจะ โหลดมาจากในเน็ต หรือว่าเราจะสร้างเองก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะมาสร้างกันโดยที่คลิกมาที่ตัวรูปทรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกค่ะว่าเราจะออกแบบปุ่มแบบไหน อันนี้ก็จะเลือกเป็นปุ่ม สี่เหลี่ยมแล้วกันค่ะ แล้วก็ วาดค่ะ แล้วก็วาดให้พยายามให้ตรงกับ จุดนี้นะคะ เอาใหม่ เราตรงนี้ค่ะ เราก็จะปรับ สีของขอบเส้นนะคะ ก็จะมีให้เราเลือก ตรงนี้ก็จะเป็น ขนาดค่ะ ขนาดของเส้นขอบ แล้วก็เลื่อนมา สมมติเอาแค่นี้นะคะ เราก็เลือกว่าเราจะเอาเส้นขอบแบบไหนนะคะ สีของข้างในนะคะ ก็เลือก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างปุ่มกันนะคะ โดยที่เราวาดลงไปค่ะ มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียน โดยกดไปที่ตัว text นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เขียนได้เลยค่ะ แล้วก็ปรับสีอักษรด้วยนะคะ เราจะ ปรับตัวอักษรด้วยก็ได้ เพื่อความสวยงาม ก็เลื่อน ใช้ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ขยับให้มันตรงช่องนะคะ ขยับตัวนี้นะคะ ให้ตรงช่อง มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้ว ตัวนี้นะคะ เราจะสร้างอยู่ที่ตัว up นะคะ ต่อไปเราจะทำใน over นะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็ insert keyframe มันก็จะ copy ตัวเดิมนะคะ ที่ down hit ตรง hit นะคะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ให้มันขยับนะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้ มาที่ over ค่ะ แล้วก็จะให้สีมันเปลี่ยนนะคะ แล้วก็คลิกไปเลย เราจะทำให้สีมันเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนจากอันเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ ก็จะมาดูนะคะ มันก็จะแบบอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นการสร้างปุ่ม ทีนี้เราก็จะนำปุ่มนี้นะคะ ที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย มาใส่ไว้ในหน้าที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็คือเรามาที่คลิกแถบเมนูด้านขวานะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ มันก็จะเขียนเราเขียนปุ่มว่า play ค่ะ แล้วก็ดึง แล้วก็มาใส่ ถ้ามันใหญ่เกินไปนะคะ เราก็ปรับขยายโดยใช้ตัวนี้ แล้วก็ให้มันเล็กลงหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลองเล่นดูละค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่ก็คือเป็นการสร้างปุ่มนะคะ ถ้าเราจะคลิกมันก็จะเปลี่ยนสี นี่เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือการสร้างปุ่มในแฟลชนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ